สวัสดีค่ะ มาพบกับครูนิ้งอีกแล้ว วันนี้ครูนิ้งจะพาเด็กมาเรียนรู้โครงงานตลาด ระยะที่หนึ่งเริ่มต้นโครงงาน วันที่หนึ่งเลือกหัวข้อและเล่าประสบการณ์เดิมค่ะ วันที่หนึ่งเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาด เด็กๆคะตลาดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ
Market.
ออกเสียงตามครูนิ้งเร็ว
Market.
ค่ะเด็กคำว่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาดนี้มันคืออะไร มันคือการที่เด็กได้เรียนรู้หรือรู้จักตลาด ก่อนที่เด็กๆจะไปศึกษาค้นหาความรู้ใหม่ค่ะ คุณครูนิ้งจะลองเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาดให้เด็กฟัง คุณครูนิ้งได้ไปซื้อน้ำเปล่า ได้ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดค่ะ คุณครูนิ้งอยากฟังประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาดของเด็กๆบ้าง ไหนลองอัดคลิปวิดีโอแล้วส่งมาทางรายกลุ่มให้คุณครูแต่ละห้องได้ฟังประสบการณ์เดิมของเด็กๆค่ะ วันนี้ครูนิ้งก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาพบกับครูนิ้งอีกแล้ว เรายังอยู่ในโครงงานตลาดอยู่ค่ะ ระยะที่หนึ่งคือระยะเริ่มต้น แต่วันที่สองคือคำถามที่อยากรู้เกี่ยวกับตลาดค่ะ ไหนเด็กๆคนไหนมีคำถามที่จะถามคุณครูเกี่ยวกับตลาดบ้างนะ
หนูค่ะคุณครู
อยากรู้เรื่องอะไรคะถามมาได้เลย
หนูอยากรู้ว่าตลาดมีไว้ทำอะไรคะ
ตลาดมีไว้ซื้อขายสินค้าค่ะ
และที่ตลาดมีอะไรขายบ้างคะคุณครู
ตลาดมีอะไรขายมากมายเลยค่ะ เช่น ผลไม้ ผัก เนื้อสัตว์ หรืออาหารที่ปรุงสด แล้วก็ยังมีขนมมากมายเลยค่ะ
แล้วตลาดมีที่ไหนบ้างคะคุณครู
ถ้าแถวนี้ก็จะมีตลาดวันอาทิตย์ ก็คือตลาดที่หน้าวัดบึงทับปางค่ะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีไนท์บาซ่า กระโทก แล้วก็ยังมีตลาดสายหยุดที่เปิดตอนเช้าค่ะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำถามที่อยากรู้เกี่ยวกับตลาดแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อมาคุณครูจะพาเด็กไปเรียนรู้อะไร ไปพบกับวันถัดไปเลยค่ะ มาพบกับครูนิ้งอีกแล้ว วันนี้ครูนิ้งก็ยังพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องโครงงานตลาด ระยะที่สองแล้วค่ะ คือระยะพัฒนาโครงงาน เรื่องที่สามมีอะไรขายที่ตลาดบ้าง ก่อนอื่นครูนิ้งมีนิทานมาฝาก ไปรับชมได้เลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอนมะลิบุกตลาด คุณย่าจะไปไหนคะ
ไปตลาดจ้ะ ตลาดหน้าหมู่บ้านตรงนี้เอง มะลิไปกับย่าไหมล่ะ
ไปค่ะ
ถ้าจะไปก็ไปบอกคุณแม่กับคุณพ่อก่อนนะ ว่าจะไปตลาดกับย่า
ค่ะ คุณแม่คะมะลิไปตลาดกับคุณย่านะคะ
จ้า อย่าเดินคนเดียว อย่าปล่อยมือจากคุณย่า แล้วก็ช่วยคุณย่าถือของด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ดีมากจ้ะ วันนี้จะกินอะไรกันดีล่ะมะลิ
ไข่เจียวค่ะ
เอาไข่เจียวใส่ผักหวานไหม
ผักหวาน ผักหวาน
ชื่อผักน่ะไม่ได้หมายความว่าผักมันหวานเป็นขนมนะ แต่มันก็มีรสหวานแบบผักนะลูก แล้วเอาอะไรอีก
ซุปอะไรก็ได้ค่ะ
ได้เลยจ้ะ เราต้องคิดไว้ก่อนนะว่าจะซื้ออะไรบ้าง ไปตลาดจะได้ซื้อ ไม่ลืม ขอตะกร้าใส่ผักจ้ะ นี่คือผักหวานนะมะลิ เวลาเลือกผักต้องดูที่ยังไม่เหี่ยว สดใหม่ เอาอันไหนดีมะลิหยิบเลย
อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวย่าดูผักกาดขาวด้วยดีกว่า
อุ๊ย มีหนอนด้วยค่ะคุณย่า
<laughs> มีหนอนในผักน่ะดีนะ แสดงว่าไม่มียาฆ่าแมลง เราก็กินได้ปลอดภัยจ้ะ
แต่มะลิไม่กินหนอนนะคะ
เดี๋ยวย่าจับมันออกให้นะลูก เวลาเลือกเนื้อสัตว์ ต้องดูว่ามีสีสดใส ที่เนื้อไม่มีตุ่มๆแบบเม็ดสาคู
คืออะไรคะ
จริงๆคือไข่พยาธิตัวตืดนะลูก ถ้าเรากินเนื้อดิบ เจ้าไข่พยาธิเหล่านี้จะเข้าร่างกายไปเติบโตอยู่ในตัวเรา เป็นอันตรายมาก เพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์ต้องทำให้สุก เป็นการฆ่าพยาธิฆ่าเชื้อโรคจ้ะ
ชิ้นนี้ไม่เหม็น สีสดใส และมองใกล้ๆไม่เห็นตุ่มๆเม็ดสาคูค่ะ
งั้นย่าเอาชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้ครึ่งโลจ้ะ มะลิ ช่วยดูร้านขายไข่ไก่ด้วยนะ
คุณย่าคะนั่นไงร้านขายไข่ ทำไมต้องมีเลขศูนย์ถึงห้าด้วยล่ะคะ
เขาแยกขนาดของไข่จ้ะ ไข่เล็กสุดก็เบอร์ห้า แล้วเบอร์ศูนย์นี่คือไปใหญ่สุด เราจะเอาไข่เบอร์ไหนดีล่ะมะลิ
อืม เบอร์สามก็แล้วกัน
เลือกใบใหม่ๆกันนะ
เลือกยังไงคะ
สังเกตที่เปลือกไข่ ไข่สดจะมีผงคล้ายแป้งฉาบติดอยู่จับแล้วสากมือไม่ลื่น
แต่มะลิจับจนมันลื่นเลยค่ะคุณย่า
งั้นก็เอาฟองที่มะลิจับไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเลือกซื้อปลาให้ปู่กันนะ ปู่ชอบกินปลา
ค่ะ นั่นไงคะคุณย่า ปลาเต็มเลย
วิธีเลือกปลาต้องเลือกปลาสดๆนะ นั่นก็คือดูที่ตาปลา ตาขุ่นๆแบบนี้แสดงว่าไม่สด ต้องตาใสๆอย่างตัวนี้ กดแล้วต้องเด้งคืนกลับมา ผิวและเกล็ดปลาต้องมันเป็นเงา เรียบและไม่หลุดออกจากตัว บริเวณใต้ท้องปลาต้องไม่แตก และสุดท้าย เปิดดูเหงือกว่าสีแดงสดใสหรือเปล่า ถ้าเหงือกสีคล้ำแล้วแสดงว่าไม่สด
ตัวนี้สดค่ะ มะลิทำทุกอย่างที่คุณย่าบอกเลย
งั้นเลือกมาห้าตัวนะ กินปลากันคนละตัวเลยเย็นนี้ ไปตลาดกับย่าเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ สนุกดี
วันหน้าจะให้มะลิถือไข่ไก่กลับบ้าน ถือยังไงไม่ให้ไข่แตก
ถือวันนี้เลยก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องหรอกลูก วันนี้หนูถือของเยอะแล้ว นี่หิวหรือยัง
หิวมากๆเลยค่ะ
เดินตลาดได้ของกินของใช้และยังได้ความรู้มากมาย ถ้ามีเวลาอยากให้เด็กๆไปตลาดกับที่บ้าน ช่วยกันถือของ ช่วยกันเลือกของนะจ๊ะ
เป็นไงคะ นิทานสนุกไหม ในนิทานจะทำให้เด็กได้เห็นว่ามีสินค้ามากมายเลยที่ขายอยู่ในตลาด เช่น ผักผลไม้ เนื้อหมู แล้วก็กับข้าว แล้วก็ขนมต่างๆค่ะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้เกี่ยวกับว่ามีอะไรขายในตลาดบ้าง คุณวันนี้คุณครูนิ้งขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย การบ้าน โครงงานตลาด หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด น้องก้องขี่จักรยานไปเที่ยวตลาด จะซื้อขวดกลับบ้าน เด็กๆช่วยโยงเส้นขวดของพยัญชนะและสระให้สัมพันธ์กับขวดที่ผสม พยัญชนะกับสระแล้ว และฝึกเขียนพยัญชนะ ขอขวด การบ้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เด็กๆช่วยนับและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนมะเขือเทศที่เพิ่มขึ้นครั้งละห้า การบ้านหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เด็กๆโยงเส้นภาพที่เป็นของที่ขายในตลาดไปยังภาพตลาดที่อยู่ตรงกลางถนน ผังแบบฟอร์ม Bubble Map ไปทำการบ้านกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะครับ